โมเมนต์แห่งชาติวินแอบเซอร์ไพรส์ไบร์ทเสิร์ฟเค้กก้อนใหญ่ ก็เป็นวันพิเศษพิเศษอะนะ ยังไงก็ต้องมาเพื่อคุณคนพิเศษคนเดียวของชีวิตสำหรับวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นสร้างความประทับใจมากมายแก่นักแสดงหนุ่มใบหน้าฝรั่งดั้งโด่งอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ตั้งแต่บิ๊กโปรเจกต์บิลบอร์ดตามจุดสำคัญต่างๆในกรุงเทพที่เหล่าชาวไบร์ทร่วมใจกันทำให้ รวมไปถึงจดหมายอวยพรจากแมนยู ซึ่งนับว่าเป็นปรากฏการณ์ความรักที่ศิลปินน้อยคนมักจะได้รับจากแฟนๆแบบล้นปริ่มขนาดนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนๆบ้านไบร์ทวินรอคอยนั่นก็คือการที่คู่จิ้นฟินสามโลกอย่างวินเมธวินได้มาร่วมอวยพรในวันเกิดสำคัญสำคัญของหนุ่มไบร์ทด้วยต่างหาก ซึ่งสุดท้ายแล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หนุ่มกระตุยน้อยวินเมธวินก็แอบทำเซอร์ไพรส์เล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่สำหรับเจ้าของวันเกิดเป็นอันมาก ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยที่หนุ่มไบร์ทไม่รู้ตัวมาก่อน ทั้งนี้หนุ่มวินหวานใจในจอและอาจจะนอกจอด้วยได้แอบยกเค้กพร้อมจุดเทียนวันเกิดมาเสิร์ฟให้แก่ไบร์ทถึงในที่พัก งานนี้พี่ไบร์ทชายหนุ่มมาดมั่นผู้เก็บอาการเก่งยิ่งกว่าใดๆ ก็บรรจงเป่าเทียนจนดับทุกเล่ม นับว่าเป็นโมเมนต์แห่งชาติที่เชื่อว่าแฟนๆบ้านไบร์ทวินทั้งหลายต่างพากันฟิน ชีวีแทบสิ้นกันเลยทีเดียว